สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาชมบรรยากาศด้านหลังฉากของ นักแสดงของเราว่าทำอะไรกันบ้างครับ ก่อนที่จะลงสู่ การแสดงแต่ละรอบแต่ละฉากของเรานะครับ สวัสดีนะครับ คุณพ่อกระมังครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้ คุยกันเล่น พร้อมเอาร้องเพลง <laughs> จ้านี่ฮะ นะพ่อกระมังครับ มาต่อด้วยนะครับกับ พ่อของน้องนโมนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีจุงกะจุงกะครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งรอรวมกิจกรรมครับ
น้ำรอคิวครับนั่งรอคิวเนาะ
ครับนั่งเล่นๆครับ
เฮ้นั่งเล่นๆเนาะ
บรรยากาศดีลมดีเย็นดี
โอ้ยินดี
อ่าแต่ว่าเวลาแสดงนี่มีแดดแน่จะหน่อย
ครับผมธรรมดาเนาะ
ธรรมดาธรรมดา
รอเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะตอน
ครับเล็กๆนี่นะครับเด้อ
ตอนนี้เร่งให้แล้วครับ ผมเร่งแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
เวลาลูกชายเตะบอลนี่
อืม
มันจะง่ายจังหน่อยนะ
บอกสามจมพ่อแม่พ่อแม่
ต่อด้วยนะครับ คุณแม่ของน้องถุงเงินจ้านะครับ
ค่ะ
ผม
บอกสามจมพ่อแม่แม่
อันนู้นไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดมอบแม่ทั้งบน
ครับ
น้องนโมเนาะ
ครับอยาก
ครับผม
บอกแม่แม่แล้วอยากลูกชิ้นเลยทุกมื้อนี้
ลูกชิ้นนี่หิวหรือยัง
ครับไม่ได้กินดุนแล้วครับ
ลูก ลูกชิ้นเจ้านาย
ได้แล้วไม่ได้กินครับแม่แม่หิวหิวหิว
<laughs> ลูกชิ้นเจ้านายยัง
ครับเออ
ยังลังเลอยู่เพราะว่าคุณยายที่บ้านก็
เป็นยังไง ว่าสะดวก
เอ่อยัง ไม่รู้ว่าจะท่านจะไปวันไหนเนาะแล้วก็เลย ก็เลยไม่ไม่ นะ
ใช่
คนโรคชราเนาะ
โอ้เรื่องของเรื่องก็เลยบ่สะดวกฮะ
อ่าก็เลยไม่สะดวกในการขายก็เวลาเราขายปุ๊บ เพิ่นไปนะสินะนะพอไปแล้วก็เราก็ต้องบ่ได้ขายอีกต่อเนื่องอีกนะครับ
เออ
ก็เลยไม่ได้
หลายอย่างเนาะ
ครับก็เลยก็เลย
บ่สะดวกก็บ่ต้องทำละ
<laughs> เนี่ยก็เลยก็เลย drop ไว้ก่อนแม้นเขาเป็นอายุชราเนาะ
ใช่ใช่
เกือบจะร้อยปีแล้วนะเกือบจะร้อยปีแล้ว
ทางทางอื่นก่อนไปเนาะรับประทานทางอื่นก่อน
ครับ จ้านะเบิ้งพ่นก่อน
ครับ
ดูดูแกก่อน
ครับเปิด
แม่จงมา ถ้าถ้าพ่อสู้ได้ซ้ำกูเนี่ยมันกินแห้งแล้วจะบอกจักสั่งไว้เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ยอดเขายอดน้ำ
ธรรมดาเลยโอ้เจ้า
บ่ลงแล้ว
เนี่ย
เจ้าเป็นคนเลี้ยงแม่
ห่วย
เมื่อยอยู่ซุมือนะครับมึง
แม่เฒ่า แม่ยายแม่เฒ่า
แม่แม่ยายแม่แม่ยาย
แม่เฒ่า
แม่ยายทวดยายทวดนะ
แม่ยายทวดโอ้
พี่ของ
เออ
พ่อตานะนะ
แม่เฒ่า
พี่พ่อตา
พ่อตาโอ
คนไหน้วะ
คน
อ้าวรวยตัวจันเจ้า
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่
บ่แสดงว่าสิรวยตัวจัน
ได้
อย่าลืมเด้อรวยอย่าลืมนะโมเด้อรวยมากเลย
เออ นะโมก็อย่าลืม
โอ้ยออกสามศูนย์น่ะอีหน่อยถือ
นั่นนะแฟมิลี่
โอ้ยายนุชนี่เจ้า
หลายล้านอยู่
โม
บอกข่อยมั่วอีหลี
บ่ถือ
ข่อยเสียนะ
<laughs> สวัสดี
อีหมวยถืออะ
คุยกันเรื่องหวยแล้วงานนี้ไปไปมาคุยเรื่องหวยแล้ววันนี้
อีหมวยถือ
อ่าตอนนี้ คิวของ ของน้อง
อีหมวยถือนี่ซึ่ง
อ่ายอดทองเสร็จแล้วครับวาดรูปเสร็จแล้วครับเนี่ยถ้าคิวนี้เสร็จปุ๊บก็แต่ละคิวก็เริ่มก็เริ่มจัดระเบียบตัวเองแล้วครับคิวนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นฮูลาฮูปนะครับนี่ ไม่เสร็จวันนี้เด็กน้อยนักเรียนมากมากมากเลยนะครับเยอะจริงๆครับมากันเยอะแยะเลยแน่เราไปคิวแล้วคิวตัวเองก็ ฮูลาฮูปนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นนักแสดงจำเป็นแต่เราก็ยินดีที่จะ มอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับเพราะว่าทุกทั้งพ่อทั้งลูกครับ
อื ม ทุกคนมี <laughs> มีความ
พ่อกับพ่อเก่งลูกชายกับพ่อเก่งครับมาทำกันครับ
เออธรรมดา อ่าไม่เป็นไรนี่ถุงเงินลูกสาวลูกสาวน้านายเนี่ย ลูกสาว เดี๋ยวไปถึงคิวฮูลาฮูปแล้วนะฝั่งนู้นก็เตรียมรอคิวฮูลาฮูปต่อไปนะครับ ดูบรรยากาศ ข้างบนนะเดี๋ยวน้านายจะเก็บบรรยากาศข้างบนฮูลาฮูปนะ อันนี้เตรียมแล้วนะรัชตะเตรียมฮูลาฮูปแล้วนะตอน นะตอนนี้ ห้อง control เสียงเราก็อยู่ ตรงนี้เลยนะฮะผมเป็นชั่วคราวเนาะเป็นเกยนั่งช้างนะครับ โอ้เด็กน้อยเยอะ อ่าช้างรอตอนนี้น้องๆรอคิวฮูลาฮูปนะ
ระเบิดตานีครับศรีสะเกษครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ท่านเมตตา อันนั้นนะครับทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือให้คณะครูนะครับจากโรงเรียนระเบิดตาหีนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับได้เป็นนางช้างแรกๆนี้ไปขอบคุณครับผม
โอ้วันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับเยอะมากเลย
แจ้งกับทางนะครับเจ้าที่ได้ครับถือว่าที่ใหม่นะขอบคุณครับอ่ะต่อไปต่อเนื่องกับโชว์ชุดต่อไปกันต่อนะครับของคณะของช้างในการออกกำลังกาย
เฮียหมูก็รับหน้าที่โชว์ผลงานต่อไป
มุดห่วงบนหูเราอ่ะพร้อม
เดี๋ยววันจันทร์นะครับวันจันทร์เดี๋ยวน้องปุ้ยนะฮะแม่ค้าเสียงหวานนะครับก็จะมาไลฟ์สดอยู่
ระเบิดระเบิดตา
ระเบิดอะไรนะโรงเรียนอะไรนะระเบิด
ระเบิดตา
ระเบิดตาฮี
ไม่ใช่ตาเบิดตา
<laughs> อากาศร้อนนะครับช่วงเช้าอากาศร้อนหน่อยนะครับ รอบเช้าอากาศร้อนนะครับถ้าเป็นในช่วงเช้าตรู่นะครับของบ้านเราก็คือ มี น้ำค้างเยอะเลยนะครับคืออากาศเย็นสบายนะครับ อพอถึงในช่วงการแสดงรอบเช้าก็นี่ฮะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียวครับผม อ่าส่วนลานแสดงประจำของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนายจะอัปเดตนะครับ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันนะครับว่าตอนนี้ ทีมช่างนะครับจะ ดำเนินการไปถึงไหนแล้วตอนเช้าน้านายไปดูแล้วนะครับก็ ตอนนี้ได้แล้วนะครับประมาณ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ถึงห้าสิบนะครับว่าต้อง ขุดท่อระบายน้ำนะครับไปที่เมนหลักด้วยนะครับผมถามถามทีมช่างตอนเช้าเนาะนายก็ไปดูแล้ว อันนี้เสร็จไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับรอใส่ตะแกรง ทางด้านทิศใต้นะครับเสร็จแล้วนะ อ่ะครับตอนนี้นักแสดงของเราถึงคิวฮูลาฮูปนะฮะ วันนี้วาดรูปเชือกเดียวนะครับน้องแสนคำไม่ได้มาวาดนะครับ วาดน้องยอดทองนะครับ
บอกเลยวะผมตัดเลยถึงเวลาแล้ว
อะไรไม่ทันหรอก เราเต้นเลย เด็กนักเรียนเยอะมากเลยวันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะ ทีมไลฟ์สดนะครับของ ช่อง YouTube ช้าง YouTube เพื่อช้างนะครับจะจะนั่งอยู่ตรง เก้าอี้นะฮะที่นั่งนะไม่รู้ว่าหลบอยู่ตรงไหนบ้างนะครับไม่เห็นนะเห็นแม่เนียงแม่เนียงเห็นอยู่ เห็นแม่เนียงอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ เออตรงไหนบ้างเนาะอ่ามีนิ่งนองเห็นอยู่นะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือทุกท่านนะครับผมครับคุณหนุ่มผ่านไปอ่าต่อไป นะครับก็จะเป็นการเต้นระบำเต้นรำกันต่อนะครับจะมามันมา
อ่าได้เห็นบรรยากาศแบบ คร่าวๆนะฮะคร่าวๆของของ บริเวณลานแสดงนะครับ มีสตังค์หนึ่งร้อยตกหายแล้วบัดนี้ เมื่อวานก็ทำกระเป๋าหาย ไม่ใช่ลืมกระเป๋าไว้เนี่ยมีบัตรประชาชนแจ้งไปแล้วเมื่อกี้นะครับแจ้งไปแล้ว เป็นเมื่อวานนะเมื่อวานเดี๋ยวส่งจัดส่งไปให้นะมีบัตรประชาชนด้วย แล้วก็ทำตังค์หล่นหายอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทนะ
เต้นระบำกันต่อจากเมื่อวานสองร้อยวันนี้หนึ่งร้อยครับ
นี่ของเมื่อวานนะ อันนี้ของวันนี้ฮะ
อ่ะแล้วโชว์เต้นระบำกันต่อ
ถ้าหนึ่งร้อยไม่มีใครมารับในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็จะเป็นการให้อาหารช้างไปเลย
ไม่มีก็เข้าบัญชีกลาง
บัญชี เข้าบัญชีกลางทันทีครับผม อันนี้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ตัวนี้ ของใครเนาะลูกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้นะลูกนะเคอรี่เคอรี่ส่งให้
ยัง ต้องก็ได้ต้องไปนั่งดูกันเราที่ไหน
ก็เหรอ
ไม่รู้ของใครแหละเด็ก
อืมเด็กเยอะไงต้องเด็กก็ลืมด้วย
ก็ลืมด้วย
ว่าตัวเองเอามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ส่วนมากถ้าเป็นเด็กน้อยน่ะเขาจะไม่รู้ว่าเอาตัวเองเอาเงิน ที่คุณแม่ให้มาเนี่ยเท่าไหร่ เวลาหล่นหายก็ไม่รู้ว่าตังเราอยู่อยู่เท่าไหร่ไงยังไม่รู้ว่าตัวเลขมันเท่าไหร่ไง ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็ประกาศประชาสัมพันธ์ตลอดนะถ้าเป็นเด็กโตก็จะรู้เออวันนี้หายร้อยหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ไง นิ่งหน่องครับ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ เบื้องหลังการแสดงนะครับ แล้วก็ในช่วงการแสดงของช้างนะครับ ของเราว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นสถานที่ชั่วคราวของเรานะครับ เก็บอุปกรณ์ก็จะเก็บไว้ข้างในด้วย มีห้องน้ำอะไรให้พร้อมนะฮะแต่ ความร้อนนะครับ คือ ยังไม่สะดวกในเรื่องอากาศแค่นั้นเองครับ อากาศร้อนตลอดทุกวันนะ แล้วก็จะมีการรดน้ำอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะรดน้ำทุกวันนะครับ รดไปให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ จะทำให้ไอ้น้ำมันซึมเข้าไปใต้ดินทรายนะครับ ถ้ารดน้ำชุ่มๆนะ ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิป นะครับ ก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ น้องช้างนักแสดงของเราด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ เป็นกำลังใจ นะครับ ให้กับพวกเรา นะครับ ทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตจบคลิปครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะ อยากจะชมคลิปน่ารักน่ารักชมคลิป ของช่องนานายก็กด Subscribe กดกระดิ่งกด เอ่อ ไลค์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ